คุณเห็นสิ่งนี้ไหม นี่สิ่งที่คุณกำลังมองอยู่คือภาพจากผนังในอียิปต์โบราณ ใช่แล้วผนังมันแหละ และบางคนก็บอกว่าสิ่งนี้ดูเหมือนหลอดไฟ ถ้าคุณถามผมนะ มันก็ดูเหมือนหลอดไฟจริงๆ แต่บางคนเชื่อว่าหลอดไฟนี้หมายความว่าชาวอียิปต์โบราณใช้ไฟฟ้าและหลอดไฟในการสร้างพีระมิดจริงๆ และวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เรียกว่าหลอดไฟเดนเดรา หรือที่รู้จักกันในชื่อหลอดไฟเดนเดรา มันน่าสนใจมากเลยทีเดียว และผมอยากจะแบ่งปันเรื่องลึกลับโบราณ เรื่องน่าทึ่งนี้กับทุกคนในวันนี้ แล้วหลอดไฟเดนเดราคืออะไรอ่ะ ก็คือในวิหารแห่งหนึ่งที่เดนเดราประเทศอียิปต์มีภาพแกะสลักจากยุคโบราณอยู่ ในภาพบางภาพนี้คุณจะเห็นรูปร่างวงรียาวที่ดูเหมือนหลอดแก้วขนาดใหญ่หรือท่อ ข้างในวงรีนั้นมีงูอยู่ตัวหนึ่ง ปลายด้านหนึ่งของวงรีดูเหมือนจะวางอยู่บนฐานที่มีลักษณะคล้ายเสา เสาที่มีวงแหวนล้อมรอบ มีวัตถุชิ้นหนึ่งที่บางๆ บางคนบอกว่ามันดูเหมือนสายเคเบิลจริงๆ ที่พาดไปยังฐานเหมือนสายไฟฟ้า และข้างๆกันในภาพนี้ คุณจะเห็นคนเทพเจ้าหรือปุโรหิตในงานศิลปะของภาพนี้ด้วย พวกเขากำลังถือและพยุงหลอดนั้นอยู่ พวกเขากำลังยกมันขึ้น มันดูเหมือนโคมไฟสมัยใหม่ หลอดแก้วยาวที่มีเส้นลวดหรือก๊าซเรืองแสงอยู่ข้างใน และต่อกับแหล่งพลังงาน ลองดูภาพนี้สิ ภาพนี้น่าทึ่งกันล่ะ ตอนที่ฉันเห็นมันครั้งแรก ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย แต่ตอนที่ฉันเห็นมันครั้งแรก ฉันพูดกับตัวเองเลยว่า นี่มันคือหลอดไฟที่มีแหล่งจ่ายไฟฟ้าแน่นอน ตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่างานแกะสลักบนผนังเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ธรรมดา มันคือภาพวาดของอุปกรณ์จริงๆ เป็นแหล่งกำเนิดแสงไฟฟ้าโบราณที่ใช้ในห้องมืดและอุโมงค์เพื่อให้คนงานไม่ต้องใช้เปลวไฟที่มีควัน ดูสิ แต่ละส่วนของงานแกะสลักนี้คือส่วนประกอบของโคมไฟไฟฟ้า วงรีขนาดใหญ่คือหลอดแก้วหรือหลอดไฟ งูข้างในคือเส้นลวดเรืองแสง หรือการปล่อยกระแสไฟฟ้า เหมือนเส้นโค้งที่เห็นในหลอดนีออนบางชนิด เสาตรงฐานวงรี มันดูเหมือนฐานพลังงานของฉนวนที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของกระแสไฟฟ้า เส้นบางๆ หรือแท่งที่แตะกับหลอดก็ดูเหมือนสายไฟหรือขั้วไฟฟ้าที่นำพลังงานเข้าสู่หลอด ส่วนรูปดอกบัว ฉันหมายถึงรูปร่างของดอกบัวที่มีลักษณะเฉพาะตัว ก็ดูเหมือนซ็อกเก็ตหรือขั้วต่อที่ใช้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนคนที่ถืออยู่ซึ่งอาจจะเป็นช่างเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญ หรืออาจจะเป็นนักบวชที่มีบทบาทสำคัญในพิธีกรรม ที่เห็นในภาพนี้กำลังยกอุปกรณ์ขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับตัวนำไฟฟ้าหรือไม้ควบคุมพลังงาน ที่ใช้ในการควบคุมและส่งผ่านพลังงานไฟฟ้า ทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นภาพที่แสดงถึงการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบต่างๆ ในระบบไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์และซับซ้อน สำหรับผมนะ มันดูเหมือนแผนผังหรือคู่มือวิธีที่ชาวอียิปต์โบราณใช้หลอดไฟกับไฟฟ้าเลย ทีนี้คำถามก็คือมันจะใช้ได้ในปัจจุบันไหม หลอดแก๊สแบบเลดอะคุณจะสามารถทำโคมไฟแบบนี้ในปัจจุบันได้ไหม จริงๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีโรงงานสมัยใหม่เพื่อผลิตหลอดแก้วหรือสายทองแดงเลย คนโบราณสามารถเป่าแก้วและทำงานกับทองแดงได้ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือวิธีสร้างแรงดันไฟฟ้าสูง ดังนั้นคนโบราณก็สามารถสร้างสิ่งนี้ได้ แต่ประเด็นคือพวกเขาจะเอาไฟฟ้ามาจากไหนล่ะ พลังงานสำหรับไฟโบราณเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ สำหรับผมเอง ผมเชื่อว่าเรารู้คำตอบแล้ว คำตอบก็คือ ไฟฟ้าสำหรับหลอดไฟเหล่านี้ในอียิปต์โบราณมาจากสิ่งที่เรียกว่าแบตเตอรี่แบกแดด ใช่แล้ว คนโบราณโดยเฉพาะชาวอียิปต์โบราณได้สร้างแบตเตอรี่ขึ้นมาจริงๆ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมในวิดีโอต่อไป เพื่อให้คุณเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ใช่ มันเป็นไปได้จริงๆ ที่ชาวอียิปต์โบราณจะสร้างหลอดไฟและไฟฟ้าเพื่อให้มันทำงานได้ แบตเตอรี่แบกแดดที่มีชื่อเสียงนั้นก็คือไหดินเผาที่มีแท่งโลหะและกรดสำหรับสร้างกระแสไฟฟ้ากระแสตรงแรงดันต่ำ แล้วทำไมชาวอียิปต์โบราณถึงต้องการไฟฟ้าด้วยล่ะ เพราะอะไรล่ะ พวกเขามีตะเกียง พวกเขามีแสงสว่าง แล้วจะสร้างแบตเตอรี่แบกแดดไปทำไม ถ้าไม่มีเหตุผลที่จะใช้มัน และนั่นแหละที่ผมเชื่อว่าพวกเขาใช้แบตเตอรี่แบกแดดเพื่อสร้างแสงสว่าง ตอนนี้ถ้าคุณเข้าไปในสุสาน คุณจะเห็นพีระมิดขนาดมหึมาเหล่านี้ พีระมิดเหล่านี้ใหญ่มากๆ และข้างในก็ลึกยาวมาก ข้างในมืดสนิท มันมืดดำเลย คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีแสงสว่างใดๆ ข้างในพีระมิดเหล่านี้ลึกมาก ถ้าคุณลองค้นหาทางออนไลน์ คุณจะเห็นด้วยตัวเอง ลองคิดดูสิ คบเพลิงหรือโคมไฟน้ำมันจะทำให้เกิดเขม่าวดำ เขม่าวดำพวกนั้นเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันลอยขึ้นไปข้างบน แล้วคุณจะเจอเขม่าวดำได้ที่ไหนล่ะ พอมันลอยขึ้นไป มันก็ไปเปื้อนเพดาน มันเปื้อนหลังคา นี่แหละคือปัญหา ถ้าคุณลองมองเข้าไปในพีระมิดเหล่านี้ ถ้าคุณดูในสิ่งก่อสร้างโบราณเหล่านี้ คุณจะไม่เจอเขม่าเลย คุณจะไม่เจอเขม่าที่เกิดจากคบเพลิงหรือโคมไฟน้ำมัน ทำไมล่ะ มันแปลกใช่ไหมล่ะ เราไม่ค่อยเห็นเขม่าวดำในที่แคบๆ บางแห่ง บางทีพวกเขาอาจใช้แสงไฟฟ้าก็ได้ แต่แสงไฟฟ้าจะช่วยให้ศิลปินวาดภาพหรือแกะสลักลึกเข้าไปข้างในได้ โดยแสงที่สว่างคงที่และไม่เกิดควัน และอย่าลืมนะ คบเพลิงทำให้เกิดควัน คุณจะทำงานอยู่ข้างในพีระมิดอียิปต์โบราณลึกๆ ได้ยังไง ถ้ามีควันกับเขม่าวดำเต็มไปหมด มันยากมาก แล้วยังมีเรื่องออกซิเจนอีก ไฟต้องการออกซิเจน เพราะฉะนั้นฟังนะทุกคน สำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้บอกอะไรได้เยอะเลย ว่ามันเป็นไปได้จริงๆ ที่คนโบราณอย่างชาวอียิปต์โบราณจะใช้หลอดไฟฟ้า ทุกวันนี้มีคนทำหลอดไฟสไตล์เดนเดล่าขึ้นมาจริงๆ และมันก็ใช้งานได้จริงด้วย การทดลองสมัยใหม่แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถสร้างหลอดไฟแบบนี้ได้หลายวิธี มีคนลองทำและลอกแบบจากภาพที่คุณเห็นตรงนี้ แล้วก็สร้างหลอดไฟจริงๆขึ้นมาได้ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องมีก็แค่โลหะอย่างสายทองแดง หรือทอง การเป่าแก้ว แล้วก็หิน หรือแม้แต่ไม้ไว้สำหรับรองรับหลอดไฟฟ้า กับฝีมือช่างอีกนิดหน่อย คุณก็จะได้หลอดไฟฟ้าแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพนี้มันบอกอะไรได้เยอะเลย บางคนก็ไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่สำหรับผมส่วนตัวแล้ว ผมเชื่อจริงๆ และผมว่ามันน่าทึ่งมาก และผมก็เชื่อจริงๆว่านี่เป็นสัญญาณที่บอกว่า ใช่แล้ว ชาวอียิปต์โบราณมีไฟฟ้าใช้จริงๆ เพราะคุณไม่สามารถเข้าไปลึกๆในพีระมิดขนาดมหึมาเหล่านี้ แล้วใช้คบเพลิงที่ก่อให้เกิดควัน ดูดออกซิเจนไปหมด แล้วก็เกิดเขม่าวดำ แต่กลับไม่มีเขม่าวดำเลยได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงกัน มันต้องมีคำตอบแน่นอน ต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ในประวัติศาสตร์ และข้อเท็จจริงโบราณอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมวิดีโออื่นๆของผมด้วยนะครับ และในวิดีโอต่อไปผมจะพูดถึงแบตเตอรี่แบกแดด รอติดตามได้เลยครับ